สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ วันนี้เราก็จะมาในเมนูข้าวผัดนะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดให้เด็กๆนะคะ เป็นเมนูเด็กๆเลยนะคะ วันนี้ มาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยนะคะ ข้าวสวยห้าร้อยกรัมนะคะ แต่เม็ดไม่สวยเท่าไหร่วันนี้ไส้กรอกนะคะไส้กรอกก็สี่สิบกรัม ตามชอบเลยนะคะ จะใส่มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แฮมก็ใส่สี่สิบกรัมนะคะ ชิกวะก็สี่สิบกรัมนะคะ ปูอาดสี่สิบกรัม ก็ตามชอบเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ชอบ ถ้าชอบมากก็จะใส่มากก็ได้ ไข่ไก่สามฟองนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ นิดหน่อยก็ตามชอบนะคะ กระเทียมทุบ เราทุบๆหน่อยแล้วก็สับนิดเดียวนะคะ สับหยาบๆอะค่ะ มะเขือเทศหนึ่งลูกเพิ่มความเปรี้ยวนะ ซีอิ้วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่แต่อันนี้เราเป็นเมนูเด็กๆเราก็ให้มันมีรสมั่งค่ะ ใส่มีหวานนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เป็นซอสฝาเขียวนะคะ หรือว่าจะใช้แม็กกี้ก็ได้นะคะ ซอสฝาเขียวนี้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะสองช้อนโต๊ะ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมไว้โรยหน้านะคะ ถ้าเด็กๆบางคนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ถ้าเราใส่เพิ่มสีสันให้ความหอมด้วย เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศไปด้วยนะคะ เมนูนี้นะ พริกไทยจะโรยไว้โรยหน้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวเครื่องปรุงเราจะไปเพิ่มได้หรือลดได้ตามชอบนะคะ
ทำใหม่ๆเราจะยังไม่ใส่เค็มเกิน ไม่ใส่เครื่องปรุงหนักเกินนะคะ จากนั้นเราค่อยไปเติมทีหลังนะคะ ชิมรสดูก่อนแล้วเราค่อยเติมนะ เพราะว่าถ้าเค็มไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะคะ
อ่าเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกันก่อนนะคะ
เพื่อที่จะช่วยให้เวลาเราผัดจะง่ายขึ้นนะคะ
ผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันหมดก่อนค่ะ จะได้ง่ายต่อการผัดของเรานะคะคนผสมให้เข้ากัน ใส่ซอสมะเขือเทศไป ขอสองช้อนเลย ซอสมะเขือเทศเป็นสองช้อนนะคะ เราจะมาผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ เพื่อการผัด เพื่อการผัดที่ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ จะนำข้าวเราลงไปเลยนะคะ ข้าวเราใช้ครึ่งกิโลเลยนะคะห้าร้อยกรัมเลยนะวันนี้ บีบีเขาให้เข้ากันก่อน นี่
เราจะผสมน้ำมันไปนิดหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ตัวเม็ดข้าวนะคะกระจายกันดีไม่เกาะกันนะคะ
ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะอันนี้เทไป เอาไปไว้ในกระทะต่อ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เราไม่ต้องคนแรงนะคะแค่บี้บี้เขา บี้บี้เขาให้เขาเม็ดข้าวไม่เกาะกันค่ะ ที่เราใส่น้ำมันไปเนี่ยจะช่วยให้เม็ดข้าวเขาไม่เกาะกันดี เมื่อเราผสมข้าวนะคะให้เม็ดข้าวเขา เม็ดข้าวก็จะมีความเงา นะคะให้เขากระจายตัวกันดีแบบนี้ ให้เม็ดข้าวเขากระจายกันแล้วค่ะแล้วเราก็เตรียมตัวไว้ผัดกันเลยนะคะ เมื่อเราตั้งกระทะเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมนะคะตอนเจียวกระเทียมนี่สำคัญก็จะให้หอมก็คือไฟกลางค่อนข้างอ่อนไม่ต้องใช้ไฟแรง กระเทียมเขาจะได้มีความหอมมากขึ้น อ่ามะเขือเทศนะคะใส่ลงไปเลย หอมนะคะ อ่าทีนี้เราก็ปรับไฟกลางได้เลยนะคะ ใส่ไข่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนใครอะค่ะ แต่แต่เรา ขั้นตอนของเราไม่พิถีพิถันมากนะคะไม่เป๊ะอะค่ะ ขั้นตอนไม่เป๊ะแต่เราเน้นว่าเราทำแล้วมัน ถูกปากเรามันอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ถูกปากคนทานในบ้านก็โอเคละ เราก็ดันไข่ไปหน่อยไม่ให้เขาช่วงแรกๆเราจะไม่ให้เขาติดกระทะนะคะเราก็ผลักผลักไปก่อนให้มีน้ำมันลงไปก้น นะคะ ก็จะได้ไม่ไม่ไม่ติดกระทะ เนี่ยค่ะเราดันไข่เพื่อจะให้ดันไปอย่างนี้เพื่อจะให้น้ำมันไหลลงนะคะ อ่าทีนี้เราก็เบาไฟก่อนนะคะ ใส่ ไส้กรอก ปูอัด ชิกัว แฮม วันนี้ใส่หลายอย่างเลย อ่า นี่ก็ยังใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนได้นะคะ <coughs> นำข้าวเราลงไปคลุกเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงเกินนะคะ ใช้ไฟกลางก็พอนะคะ ผัดข้าว เป็นเมนูเด็กๆนะคะ วันนี้นะ แล้วก็หมั่นดันข้างล่างอย่าใช้ไฟแรงเกิน ถ้าแรงเกินเขาก็จะติดกระทะอะค่ะ ติดก้นกระทะ เราก็พยายามเวลาเราผัดเราก็ดันข้างล่างนะคะ จะได้ไม่ติดติดกระทะ ขอชิมหน่อย อืม อุ๊ย ร้อน อืม เติมซอสแม็กกี้ไปนิดนึงก็ได้นะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลเราจะไปลดปริมาณแค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ น้ำตาลนะคะ อันนี้เราจะเน้นให้มีความหวานหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าหวานหวานเลี่ยนหวานเกินนะคะ อันนี้ปริมาณข้าวเราเยอะ รับรองเมนูนี้เด็กๆชอบนะคะ ลองไปทำดูนะ ปรับได้นะคะ ตามเราชอบนะคะ รสชาติจะเพิ่มน้ำเป็นน้ำปลาหรืออะไรก็ได้นิดหน่อย แต่วันนี้เราไม่ใส่น้ำปลา
เพิ่มซอสฝาเขียวไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
สุดท้ายโรยด้วยต้นหอมเลย ปิดแก๊สเลยนะคะทีนี้นะ เมนูข้าวผัดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอานำไป เขาไปวางก่อน นี่ค่ะหน้าตาข้าวผัด ข้าวผัดรวมมิตรของเรานะคะมีทั้ง ไส้กรอกมีทั้งชิโกวะมีทั้งปูอัดมีทั้งแฮมนะคะ เป็นเมนูนี้เด็กๆชอบแน่นอนค่ะไปลองทำให้ลูกๆและหลานทานดูนะคะถ้าทำแล้วออกมายังไงก็ ทักมาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาชัดๆของเขาไปเลยนะคะ ข้าวผัดสูตรทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
หม่ำกันเลย
อืม มาทานด้วยกันนะคะ